ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลย
โอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันใน game All Star Tower Defense นะครับยึกนึกครึ้มนะครับอยากเล่นนะครับแต่ว่าตัวละครของพี่เนี่ยมันเป็นเซตของเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ไม่รู้จะเอ้ยไม่รู้ว่าจะยังอ่ายังไงอ่ะเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวอ่ามาลองเล่นกันดีกว่าเนาะอยากเล่นเฉยๆนะครับไม่มีอะไรก็ถ้าใครนะครับสามารถแนะนำได้นะว่าอ่าพี่ต้องใช้เซตตัวละครหรือหาตัวละครใหม่ๆยังไงอะไรเงี้ยช่วยบอกกันด้วยแล้วกันนะวันนี้อ่าขอใช้เป็นเซตของเมื่อปีที่แล้วนะเรียกว่าปีที่แล้วเลยแล้วกันนะครับก็อ่ะเดี๋ยวมาลองเล่นกันอยู่นะครับถ้าอ่าตัวไหนมันเหมาะไม่เหมาะยังไงเนี่ยเดี๋ยวช่วยคอมเมนต์บอกพี่ด้วยแล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยวลองเล่นเฉยๆนะครับเพราะว่าอยากเล่นโอเคโอเคนะครับก็เข้ามาใน map แล้วนะครับรู้สึกว่าจะเป็นตัวอ่ามารินฟอร์ดนะครับใช่ไหมเออน่าจะใช่แหละครับก็อ่าเดี๋ยวลองวางไปเลยนะพี่วางเป็นโทกะแล้วกันเนาะไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับก็ถูกผิดยังไงช่วยแนะนำด้วยนะครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่ค่อยสันทัดกับเกมนี้เท่าไหร่นะฮะโอเคมันมีตัววิ่งเร็วมาเนี่ยเลยปรับผิดปรับถูกไงบอกด้วยนะครับน่าจะต้องวางตัวท้ายอีกตัวนึงใช่ไหมกันตัววิ่งเร็วน่าจะใช้ได้แล้วนะครับน่าจะกันตัววิ่งเร็วได้สักพักหนึ่งระยะหนึ่งแล้วกันเนาะ <laughs> นะฮะเงินก็ช้าเหลือเกินนะครับลูฟี่อย่าวิ่งเร็วลูฟี่อย่าเพิ่งวิ่งเร็วมีตัวท้ายอยู่แล้วใช่ไหมตัวท้ายกันได้อยู่แล้วใช่ไหมสี่ร้อยควร up level ไหมครับควร up level ไหมหรือว่าปล่อยไปก่อนแค่นี้มันก็ตายแล้วนะเนี่ย up เวลโทกะตัวหน้าก่อนแล้วกันเนาะสี่ร้อยห้าร้อยโอเคนะครับเผื่อตัวที่มันเป็นแบบชื่อม่วงๆมาใช่ไหมมันจะได้ตีเข้านะคาด <coughs> คาดหวังไว้เลยครับตรงนี้น่าจะน่าจะได้เวฟสักสามสิบปลายๆนะไม่น่าพลาดนะครับอยากได้อยู่ <laughs> อ๋อพอเวลสูงขึ้นมันจะตีเร็วขึ้นใช่ไหมเนี่ยเนาะศูนย์จุดสองห้าใช่ไหมเออมันต้องตีเร็วขึ้นดิวะทำไมมันวิ่งเร็วมาตัวเดียววะตัวนี้คืออะไรอะทำไมหน้าบากโตเกียวกูเหรออ่าเดี๋ยวขอวางเนซึโกะจังเลยด้วยนะนะใช่ไหมตรงนี้น่าจะคุมระยะอยู่นะคุมระยะนะครับติดเลือดปุ๊บเนซึโกะบีบปั๊บนี่ไงโอเคนะครับเดี๋ยวก็มาเริ่มวางบลูมากันเลยแล้วกันเนาะบลูมานะครับสังเกตตัวละครพี่นะครับจะเวลค่อนข้างน้อยนะค่อนข้างไม่เยอะนะครับเพราะว่าไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้เล่นจริงๆฮะใช่ไหมวางตรงนี้แหละตรงนี้แหละอ่าโอเคครับเลยครับเพราะว่าโทกะน่าจะยืนได้อีกโทกะกับเนซึโกะน่าจะยืนได้อีกยาวเนาะนะครับจากการตีเร็วแล้วก็อ่าระเบิดโลหิตนะครับ เน็กมาเลย รัวๆอ่าไทย อะไรวะ คืออะไรวะ ไม่รู้อะ เล่นไปเรื่อย หรือว่ามันเข้าบ้านพี่ได้วะ ไม่ได้หรอก มันก็ไม่น่ามีตัวอะไรหลุดมาเลยอ่ะอัพไว้กันเหนียวแล้วกันนะนี่ไงสองตัวเลยปะโท จะตีทันไหมนี่ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน มันต้องจึกจึกอะจึกจึกจึกหนึ่งก่อนจึกหนึ่งจึก แล้วก็อีกจึก ไป ถ้าอัพเวลเพิ่มอีกมันต้องเก่งขึ้นอีกใช่ไหม เนซุโกะด้วย เออว่ะ โหเริ่มมาไกลวะเริ่มหลุดมาไกลวะ เริ่มหลุดมาไกลแล้ววะ เริ่มหลุดมาไกลแล้วว่ะ ให้มันจบตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เบิ้ลเบิ้ลตรงนี้เลยปึ้ง ไม่รู้ถูกหรือเปล่าอะบอกด้วยแล้วกัน นะครับ มันจะได้ไม่ไปไกล ให้มัน ดิ้นแถวนี้ไปเลย เนาะ โทกะอาจจะจิ้มไม่ทันเดี๋ยวเอาเพื่อนมาช่วยจิ้มอีกสักหนึ่งตัว Yeah ได้อยู่พอหลุดมาก็มาเจอ อ๋อเนสโกะ คู่นี้ แล้วก็มีลูฟี่รับอยู่นี่เป็นไง แผนสุดยอดอะ จินบงจินเบะไม่กลัวหรอกนะครับเอาเฮ้ยมีมีฮอกเซินเจิ้นมาว่ะ ไม่กลัวหรอก นะ ไม่หลุดอะไม่หลุดอะ <coughs> ไม่มีทางหลุดสี่สิบกว่าแน่นอน นะครับดูจากทรง เฮ้ย ใช่ปะวะ เฮ้ย มาไกลยังวะ เอาเนสโกดักตรงนี้อีกสักตัว สองตัว ปึ๊บ เออ แค่นี้ก็อยู่แล้วจ้า อยู่แล้วจ้า ถ้ามันหลุดมาตรงนี้หลุดมาถึงตรงนี้ นี่ไงเห็นไหมหลุดมาว่ะ เฮ้ย เกิน วิ่งเร็วเกิน อ๋อขอบเขตของใครโอ้โหนี่สกดไกลถึงนี่เลยเหรอ สุดยอดเลยเนสโกชัง ไอตัววิ่งเร็วอ่ะมันก็มีมีแค่ตัววิ่งเร็วอ่ะที่จะหลุดมา ตัวธรรมดาไม่หลุดหรอก ต้องจัดพลังแห่งตะเกียบเพิ่มใช่ไหม ไปเลยพลังแห่งตะเกียบ เพิ่มตะเกียบเข้าไปอีกหน่อย นี่แน่ ไม่น่าหลุดอ่ะ เพิ่มเติมคือตะเกียบอีก ปรับถูกปะวะ ไม่รู้อะ สตรองสตรองเลย ใช่ไหม บอกถ้าปรับสตรองแล้วจะตีทุกตัวมันจะตีทุกตัว อยู่แล้ว ไม่ไปไหนแล้ว ลูฟี่อีกสักตัว ตรงนี้อีกตัว เย่ นี่ไงเท่าไหร่แล้วเนี่ยสองสี่หกแปด ถูกปะแปดสองสี่หกแปดโอเค ลูฟี่แปด เนสโกะเท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่งสองสองสี่หก หกได้อีกสอง นี่ไง คืออะไรวะ นี่อ๋อมีข้างหลังอีกสองตัวนี่หว่ามั่วจริง เฮ้ย มาแล้วว่ามันเริ่มหลุดมาแล้ววะ มันเริ่มหลุดมาแล้ววะ น่าจะได้แค่นี้ว่ะสี่สี่สิบมันหลุดเยอะเกิน ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เรียบร้อย ปึก ตัวเดียวแม่ง ลบไปสองหมื่นสามหมื่น ไปอยู่ได้ไงอะโกงปะวะ โอเคนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับเซต เซต เซตเก่านะ เซตเมื่อปีที่แล้วนะครับ น่าได้เต็มที่เลยของพี่นะ ของพี่เองนะครับ ได้เต็มที่เลยสี่สิบนะครับสี่สิบถ้าสมมุติว่าอัพเลเวลไอ้พวก อ่ามีฮอกขึ้นหรือเนสโกะขึ้นเนี่ย พี่ว่าน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับ เดี๋ยวลอง อ่าหาเวลาอัพหาเวลาเล่นแล้วก็อัพ หน่อยแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ประมาณนี้อีกแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะฮะ